หลังจากที่ได้ลงนะเมตตาสาลิกาลิ้นทองครอบหน้ากากพลักษ์ กับอาจารย์เกลไปแล้วภายในเวลาไม่กี่วัน ได้ไปทำงานและออกบูธทำงานก็มีลูกค้า ติดต่อกลับเข้ามาเยอะมาก มีแต่คนต้องการอยากให้ไปร่วมงานด้วย มีแต่คนรักคนเมตตา ไม่ว่าจะไปเจอใครติดต่อเจรจาเรื่องใดๆก็ได้รับผลตอบกลับมาดีมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยอดขาย ก็ปิดยอดได้อย่างสวยงาม ผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูขอคำแนะนำใดๆก็ได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดี ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนรอบนี้เลยกลับมาลงนะเมต